ดีไหม
อืมจะหาเรื่องอยู่ละพิมพ์พิมพ์ชื่อว่าห้องฉัน
อุ้ยดุจังเลยอ่ะน่ากลัวจังเลย
โอ้ไปดีกว่า
เออ อยากพบปะล่ะ
หนูไปดีกว่าไปดูหนูดีกว่า
ได้ได้จะรีบไปไหนละเฮ้อ
เดี๋ยวหนูมานั่งแล้วมันไม่มันไม่สนุกตรงที่หนูไอตลอดเวลา
เป็นหวัดไม่หวัด
หนูไปห้องพูดคุยหนึ่งละในดิสหนูไปบาย
เฮ้ยเป็นหรอก จีเซอ
โอ้ยเสียว
ฮะ
จีเนียสมาก
เออ
ถ้าจะคุยก็คุยห้องพูดคุยหนึ่งพี่นะเจอ ดิสหนูนะ
ทำไมแบบคุณโดนบังคับแปลก
ๆนี่ไม่มีดีล่ะโอ้
เออ
เอาน้องไม่ให้ดีกูน้องก็แปลอะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
อ่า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 
เออถึงจะละ
เขาเคยเจอกันหรือเปล่าไม่เคยหรอก
เคยสิ
เออ
เคยสิ เคยมั้ง
จำไม่ได้อะ จำไม่ได้
เคยมั้ง เอ้ย
เคยสิ
เคยมั้งไม่รู้สินะ
ไม่น่าไม่น่าจะเคยไม่น่าจะ
เคยหรือเปล่านะ เปล่านะ
อ้าวเชี่ยเป็นเพื่อนกันด้วยเคยแล้วแหละ
เออจำจำจำไม่ได้อะเนี่ยเออ
อืมไม่ได้ไม่ใช่คนสำคัญ
เออเออจีเลย จุกยิ่งหาย ดูดิโดนด่าโดนด่าดูดิดูดิ
เราไม่ บอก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 เดี๋ยวนะเจอกันครั้งแรกตอนอยู่กับน้องไหม
หืมน้องไหนเหรอ
เจอตั้งนานแล้ว
ไม่รู้สิเนาะ
โอ๊ยโอ๊ย ตาม เออเข้าไปดีน้องเลยเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวให้ดีคนอื่น
เออได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวไปรอนะ
เออ
เอ้ย เอ่อเปลี่ยนดิสกันดีกว่าหาไม่เจอแล้วปัจจุบัน เจอแล้วเจอแล้ว Gg เลยครับผม
มาตอนไหนวะ
โอ้ยมาเมื่อกี้นะ เอาโมจิ
เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูจำได้ว่าหนูปิดไมค์แล้วนะ
เกยังไม่ได้ปิด
เอ้า เอาเหรอ
ใช่ อ่าโมจิมาแล้วเนี่ย
พี่ชายมา
อ่า What the
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจ โอ้โห
ตกใจหมดเลย
โอ้โหมา
เจมเออ
มา มาซะหยาบเชียว
เพื่อ ใช้ ขอเวลาแป๊บ
ไม่ให้ครับ
อืม ไม่ให้ด้วยนะ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวร้ายใช่
เดี๋ยวหนูไม่ได้เชิญเขามานะ
พี่เชิญมาเอง
หึ
เอาเหรอ
พี่เนี่ยเป็นคนดึงเขาเข้ามาเอง เอาไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอรีรีเดียนรำคาญแหละดับดับติดติด
อ่ะได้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  ไม่ว่ากัน Jesus G G ไม่พูดไม่จาเดี๋ยวละนั่งเงียบอย่างนี้มันจะดีเหรอ
อ่า
กินยาไหมล่ะอีผี
ถ้า ถ้า ถ้าจะให้หนูคุยอ่ะ ถ้าจะให้หนูคุยอ่ะมันก็ไม่มีอะไรให้คุยเพราะว่าแต่ไออย่างเดียวเลย เข้าใจบ่
อ๋อ อ๋อโอโอเคโอเค เอาแล้วก็ขอจบกับเพียงเท่านี้กับการป่วนที่เกี่ยวกับน้องสาวสุดที่รักครับผม
แล้วหนูจะทำยังไงอ่ะ
ก็ขอฝากติดตามผมด้วยนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยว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 
เจอกันอีกสามอาทิตย์ข้างหน้า see you.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว